大家好，我叫ริวใกล้วันตรุษจีนกันแล้วนะครับ วันตรุษจีนในภาษาจีนเขาเรียกว่า ชุนเจี๋ย ชุนเจี๋ย วันตรุษจีนครับ ในวันตรุษจีน เขาจะไหว้ผลไม้มงคลกันครับ อันดับแรก จุ๋ยซื่อ จุ๋ยซื่อ ส้มสีทอง มีความหมายว่า มหามงคล 香蕉 香蕉 กล้วย มีความหมายว่า กวักเงินกวักทอง 苹果 苹果 แอปเปิ้ล มีความหมายว่า สันติสุข ปลอดภัย หลี หลี ตาลี่ มีความหมายว่า โชคลาภ ปัวโหล ปัวโหล สับปะรด มีความหมายว่า โชคลาภ ชุนเจี๋ยควายเล่อ สุขสันต์วันตรุษจีนครับ ใจเจีย สวัสดีครับ